<sighs> จ๋อ อันนี้ ผักนะลูกนะ นี่ก่อน เห็นปะ เจริญสุขเจริญธรรม บรรดาญาติโยม ตอนนี้ก็ นะอยู่กับ หลวงพ่อจ๋อ นะแล้วก็โพดกินตอนเช้า วันนี้วันพระนะมาหาที่หน้ากุฏิ อาตมาภาพก็ ไม่ค่อยสบายพักผ่อน มองออกมานอกหน้าต่างนะคะ เห็นจ๋อกำลัง เดินมานั่ง แล้วก็จึงเอา โทรศัพท์นะมาไลฟ์สดให้ญาติโยมนะ ตอนนี้ก็รู้สึกไม่ค่อยสบายตัว เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยม นะคิดถึงจ๋อกันบ้างหรือเปล่าเนาะ นะ นี่ก็มานั่งกิน แซ่บๆคุณโยมนะ ก็กลัวหมาคุณโยมได้ยินเสียงกระดิ่งหมา <laughs> หันข้างให้เลย แล้วก็หันหน้าไปทางเสียงกระดิ่งหมา เพื่อที่จะเผื่อหมามาก็จะได้ วิ่งหนีทันนะ ก็ประมาณนี้ นะก็เอาผักมาให้ด้วยคุณโยม ผักมาให้ด้วย วันนี้ก็กินแซ่บๆ จ้ะ อร่อยไหมลูก เช้าๆนะมาดูจอด้วยกันนะโยมนะ สาธุสาธุ เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยม วันนี้ก็ได้มา ดูหลวงพ่อจอด้วยกัน นะ <laughs> อันนี้กินข้าวโพดคุณโยมนะกินข้าวโพดอยู่ เจริญพรนะโยมนะกลับมาจากอบรมคุณโยม รู้สึกเหมือนไม่ค่อยสบายตัวนะ ไงอร่อยไหมลูก อร่อยไหม กินดังแจ๊บๆเลยนะคุณโยมนะ กินดังแจ๊บๆแจ๊บเลย แต่มาภาพยังไม่หายนะคุณโยมนะ ก็ มีน้ำมูกแล้วก็ปวดหัวอยู่ เพิ่งกลับมาถึงวัดเมื่อคืนนี้ ตอนเย็น วันนี้ไม่ได้ลงศาลาก็มานั่ง นอนพักฉันข้าวต้มแล้วก็ฉัน ยาแล้วก็นอนพัก มาอีกทีหนึ่งเห็น นะ คุณชายจ๋อ นะเดินมานั่งจะขอโยมไม่มีอะไรกิน นะก็เลยได้เอาข้าวโพดนำมาให้เขากิน ก็อร่อยให้โยมเนาะ คงจะอร่อยตามภาษาเขาแหละนะ ได้ไหม เขาจะ เจริญสุขเจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่าน ตอนนี้จ๋อก็ อยู่ที่วัดหนองยอใต้คนโยม เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมนะ ไปตรวจไข้หวัดแล้วไม่เป็นไรคุณโยมนะไม่เป็นไข้หวัด นะตรวจไข้หวัดตรวจโควิดไม่เป็นนะ ก็ อันนี้ก็เอา ไลฟ์สดนะหลวงพ่อจ๋อมาฝากญาติโยม นะญาติโยมหลายๆคนก็ไม่เคย ได้เห็นในไลฟ์สดเนาะ ส่วนมากจะเห็นในคลิปคุณโยมนะ ตอนนี้ก็เลยเอา หลวงพ่อจ๋อแบบ เห็นๆนะมาให้ญาติโยมชม อันนี้คือที่วัดหนองยอใต้ตำบลหนองยาวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี จ๋อก็กำลังกินแซ่บๆคุณโยมนะ กำลังกินแซ่บๆ นะกินข้าวโพดยามเช้าคุณโยม <laughs> ส่วนมากเราจะเห็นคลิปนะโยมนะวันนี้ก็เลยเอาเป็น นะไม่ได้อยู่วัดหลายวันนะไป ปฏิบัติศาสนกิจ อบรมพระธรรมวิทยากร เป็นการเพิ่ม สมรรถภาพในการเผยแผ่พระศาสนา เจริญพรโยมโจอี้นะถวายดาวร้อยดวงสาธุ จะบรรยายทำไม่ไหวคุณโยมนะหายใจก็ติดขัดด้วยอะไรด้วย ก็เลยเห็นจ๋อมาก็เลยเอามาไลฟ์สดจ๋อให้ญาติโยมดู <laughs> หลายคนก็จะไม่ค่อยเห็นในมุมของ ไลฟ์สดอย่างนี้นะก็จะเห็นประมาณว่าเป็นคลิปเป็นอะไรนะคุณโยมเนาะ นะ ตอนนี้ก็เลยเอา จอแบบมุม ไลฟ์สดมาให้ดู นะวันนี้กินข้าวโพดไปลูกหนึ่งคุณโยมนะกินลูกข้าวโพดไปลูกหนึ่งแล้ว ทีนี้ก็จะเป็น ผักกาดดูซิว่าจะกินผักกาดไหมนะผักกาดวางไว้ให้ เอาไม่เอาเว้ย กินอะไรต่อมีแมลงหรือเปล่า ฮะ มีแมลงหรือเปล่าอ๋อ ขึ้นมาข้างบนนะคุณโยมนะ เฮ้ยสงสารกระถางไหมจ๋อ กระถางมันจะพังหรือเปล่าลูกมันนั่งอ่ะ โอ้ยกระถางหายใจไม่ออกอะเนี่ยน้ำหนักจ๋อเนี่ย เขาขึ้นมาเพื่ออะไรคุณโยมมาเพื่อจะหาพวก แมลงต่างๆกินเนี่ย หาพวกแมลงพวกหนอนเนี่ยหนอนโอ้โหหนอนตัวใหญ่โยม โดนไปแล้วนะกินไปแล้วตัวหนึ่งหนอนอ้าวอีกไหมเห็นอีกไหม ตาก็ดีมากคุณโยมไหนดูสิมีอีกหรือเปล่า โอ้โหหนอนตัวที่สองโอ้โหคือสายตาก็ดีมาก พบโศกเดี๋ยวเธอไหนนั่งลงนั่งลงไม่เห่าจอนะลูกนะ ไม่เห่าจอนะ พบสุขมา พบสุขเดี๋ยวเธอ นะก็ไม่ค่อยจะถูกกันเท่าไหร่นะอึ๊บจอปิงละ บุ้ง ชิเมโจไดตัวสีเขียวก็ยมโดนไป2ตัวนะจอกินโอ้โหจอเอ้ยอย่าเดินอย่างนั้นลูกมันจะตก มึงเนี่ย มึงไม่ดูหุ่นตัวเองเลยเนาะ ไม่ได้ลูกไม่เดินไม่เดินแม่ เอามี2เส้นเอากายกรรมยังไงเอาโอ้โหดูอุตส่าห์ยังอุตส่าห์นั่งคุณโยม ยังอุตส่าห์จะนั่ง <laughs> ก็คือ เห็นหมาคุณโยมนะ ตาก็ดีมากนะเขาสามารถมองเห็น บุ้งตัวใหญ่2ตัวคุณโยม ที่มากินใบ กินไอ้เนี่ย ต้นพุทธน้อยนะ ต้นดอกพุธ เดี๋ยวเถอะ <laughs> ก็จึงเอาไลฟ์สดนะจอมาให้ชมนะโยมนะยังไง มาแล้วก็หนีเลยนี่เห็นไหมนี่ ดื้อนี่ เฮงก็เล่นมาเปื้อนหมดเลยเนี่ยฮะ นะจอ นั่งสบายเลยคราวนี้ นะ <laughs> จอไม่มีเพื่อนคนโยมจอไม่มีเพื่อนนะ จอไม่มีเพื่อนจอมีตัวเดียวมาอยู่ที่วัดหนองยอใต้นี้ก็ได้ประมาณ2 ปีเศษๆไปแล้วคุณโยมดูซิเขาจะเดินยังไง ดูนะลิงอ้วน ลิงอ้วนเดินเอาตกด็อกตกด็อกโอ้เอาดูโยมดูกายกรรมโอ้ย ไอ้สายไฟมันจะขาดลูกเอ้ย แม่ไม่ดูตัวเองเลยเนาะ อันนี้นะหลวงพ่อเจาะวัดหนองยอใต้คุณโยมตำบลหนองยาวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี เราจะเห็นตามคลิปต่างๆตาม YouTube นะ <laughs> ก็คืออาตมาภาพเป็นคนไทยเองนะ โหดูขึ้นไปนั่งนะสงสารสายไฟยังเว้ย เอาเดินยังไงเอาดูไปดูมันไปโยม ดูสิ ดูสิ เอามันจะไปอ่ะยังไงอะไรจะห้ามมาได้ ซึ่งมันไม่ได้ขนาดแบบนี้โยมเอาขึ้นดีๆขึ้นดีๆนะไปแล้วโยม บนหลังคาแล้ว <laughs> ละบนหลังคาไปทำอะไรที่บนหลังคาไปดูกัน กลางคืนจ๋อก็จะนอนอยู่บนหลังคาชั้น2ศาลาการเปรียญพี่หมีไปหาหมอเปล่า ไปไหม เดี๋ยวค่ายาจ่ายให้เอง หาหมอไหมล่ะ บนหลังคานะโยมนะอ่ะก็หยุดการไลฟ์สดกันแค่นี้นะโยมนะพ่อจ๋อ นะขอเจริญพร เดี๋ยวว่างเราจะมาไลฟ์ให้ดูใหม่